เดินชันกี่นาทีถึงจะดีกับการลดไขมัน หลายคนคิดว่าต้องวิ่งถึงจะลดไขมันได้ แต่จริงๆ แล้วแค่เดินชันก็ช่วยลดไขมันได้เหมือนกันค่ะ และควรเดินกี่นาทีท้ายคลิปมีคำตอบ หลังจากที่เดินเสร็จก็จะกินโคโจ Plant-based Protein โปรตีนรสใหม่จากโคโจเป็นรส banana milk เหมือนกินนมกล้วยเกาหลี อร่อย ทานง่าย ไม่มีน้ำตาล แคลน้อยและอยู่ท้อง ที่สำคัญโปรตีนสูงถึง ยี่สิบแปด กรัม และทำมาจากโปรตีน hydrolysate ที่ย่อยง่าย ร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้เร็วกว่า isolate protein ปกติด้วยค่ะ เหมาะกับกินหลังเดินชันมากๆ เพราะร่างกายต้องการโปรตีนไปช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเสริมการเผาผลาญให้ดีขึ้นอีกขั้น และช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวไวขึ้นแบบไม่รู้สึกผิดอีกด้วยค่ะ และการเดินชันที่ช่วยลดไขมันได้ดีให้เราลองเริ่มเดินที่ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวันอย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์ ในโซน heart rate หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเดินชันจะไม่รู้สึกหนักมากจนเกินไปและยังพูดคุยได้ ลองทำแบบนี้สักหนึ่งเดือนทำให้ต่อเนื่องเห็นผลลัพธ์แน่นอนค่ะ จบคาร์ดิโอแล้วก็อย่าลืมเติมโปรตีนเหมือนใบหม่อนนะคะ จะทำให้ร่างกาย recovery จากการออกกำลังกายได้ดี ตัวนี้หวานน้อยใครที่ชอบทานนมกล้วยเกาหลีแต่แพ้นมต้องลองค่ะ และยิ่งเป็นรสชาติใหม่อยากให้ทุกคนลองจริงๆ ไม่มีนมไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีถั่วเหลือง โปรตีนแน่น ยี่สิบแปด กรัม แคลน้อยแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลค่ะ ไม่ต้องวิ่งเดินชันก็ลดไขมันได้แค่เดินให้ถูกวิธีและเติมโปรตีนให้พอ ใครที่ชอบเดินลู่และดื่มโปรตีนเหมือนกันคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะ